สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวมาถามดูทอทงว่าได้กี่เที่ยว ลุง ได้กี่เที่ยว ฮะ 46 เที่ยว เอาไหม เสี่ยนนท์มัน 50 หอย ฮะ โอ้ แกแซงเองใช่ไหม แกแซงตอนเองติดใช่ไหม ไปวิ่งให้ได้ 50 ไป อีกสี่เที่ยว วิ่งพร้อมกันครับ แต่ทอทงติดหลายรอบ เสี่ยนนท์ก็เลยวิ่ง วิ่งเอา วิ่งเอา ก็เลยได้ก่อน เอา รอบต่อไปจะเป็นของจารย์โอกับเสี่ยบอยครับ เราน้อยเมื่อกี้ไปขับเจ้าส้มลายแทนอาจารย์ชูครับ อาจารย์ชูลงมากินน้ำ ตักไม่ได้หยุดครับ เอา บาดนี้ เลย ตูดระเบิดอีก ตูดระเบิด ตูดระเบิด <laughs> อย่าเลย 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 อีก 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 เฮ้ย รถคันนี้ทำไม เสียงปั่นดัมขึ้นมันเงียบมากเลยคันเนี้ย แต่รถทอทงเสียงปั่นดัม เสียงมันดัง เอ๊ะ บน บน ข้างบน จานโอ ข้างบน ข้างบน เออ นั่นแหละ แน่ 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 อ๋อ เนี่ย นี่น้ำมันเกียร์ขาดแน่นอนเลยนี่ ขับแบบนิ่มๆ ครับ เชิบๆ ใจเย็นมากเลย นี่ เสียงนิ่มๆ ครับ สไตล์ร็อกกี้ เอกลักษณ์เขาเลยครับเสียง อ๋อ โอ้ นี่ ได้ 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 โอ้ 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 สุดเลย ลงไปเรื่อยๆ เลย เสร็จแท้ตาโอ ติดแท้ ติดแท้ เอาขึ้นได้ไหม โอ้ ขึ้นได้เฉย ไอ้ยา แน่นอนแท้ โอ้ ตะกุยขึ้นได้เฉยเลยครับ เอา มาดูเจ้ามะนาวกันบ้างครับ ฮึบ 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 อีก อันนี้ยุบข้างเดียวฝั่งขวา จารย์โอเมื่อกี้ยุบทั้งสองข้างเลยอะ อ้าว เฮ้ย จารย์โอเมื่อกี้ยุบทั้งสองข้างยังขึ้นได้อะ ถอยหน่อย ถอย ถอย ยกเอา เอ๊ะ ผมว่ามันไม่น่าติด มันก็ติดเนาะ ไปแล้ว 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 โอ้ แจ๋ว อาศัยยกรอบสองให้ฝาท้ายดีดดินแล้วก็ช่วยให้มันดันรถไปด้วยครับเมื่อกี้ครับ จังหวะมันได้พอดีเลย โอ้ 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 ฮึบ โอ้ โอ้ อันนี้ยุบเสมอเลยครับ นี่ สบายสบายเลย โอ้ เดี๋ยว ปึ๊บ นี่ ที่ฝาท้ายหน่อย เกือบเต็มแล้วครับ อีกประมาณ 20 เที่ยว น่าจะชนกันพอดี อ๋อ ยุบ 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 ลงเรื่อยๆ นะ เอา มาดูเสี่ยบอยออกได้ไหม เอา เอา เอาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย ทำไมมันสู้ร็อกกี้ไม่ได้เนี่ย เอา เป็นยังไง จานโอก็ยุบประมาณนี้ ออกสบายๆ เอา อันนี้ไม่ได้ยอนะครับ ทุกคนก็ดูเอาเองแหละครับ มันก็ประมาณเท่าๆ กันน่ะ ทำไมเจ้ามะนาวทำไมมันลื่น มันหนักหัวหรือเปล่า เหลาออกเลย เหลาออก เอาฝาท้ายดีดเอา ไม่ไป ไม่ไป บอย ลง ลง ถอย ถอย ถอยหน่อย โอ้น จานโอหนีไปเทฝั่งนู้นแล้ว ไม่ได้หรอก ไม่ได้ ไม่ได้ ถอย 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 เอา พอ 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 <laughs> ลืมเข้าเกียร์ก็เบิ้ลอยู่นั่นแหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวให้ทีมงานก่อน ตอนนี้ก็บ่าย 4 โมงครึ่งแล้ว เจอกันใหม่แล้วกันนะครับ 4 โมงครึ่งแล้วแดดยังเปรี้ยงยังร้อนอยู่เลยอ่ะ โอ้ ตาย ตาย เฮ้ย แต่มันก็ดีแล้ว ดีกว่าฝนตก มันก็ยังดีกว่าฝนตกวิ่งงานไม่ได้เนาะ เห็นไหม ฝนไม่ตกมา 2 วันทำงานแบบเร็วมากเลย เต็มหมดแล้ว จะเสร็จแล้วครับงาน อีก 2 วันจบเลยครับ ถมดิน อ่ะ ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับผม